ลูกสองแล้วไม่ต้องกลัวแล้ว โถ งั้น ขอจูบให้ร้องรัน รัวรวงแสดงนะ
แสดงเลยลูกแสดงให้เต็มที่
ปิดตานะคะปิดตานะ
อะไรไม่ยอมด้วยไม่ให้มือ โอ้โหย ชิบหายแล้วไปข่าวเยอะเนี่ย ไม่ไหวจะเคลียร์แล้วกูเนี่ย
อันนี้จูบจริงใช่ไหม
เอาเอาแล้วมึงโมโหแล้ว เคลียร์เอาเองนะเว้ย
ไม่เกี่ยว
กูไม่เกี่ยวนะเว้ย
ไม่เกี่ยวนะ
จูบจริงต้องจบตบจริงค่ะ
โอ้ย เอาแกโอ้ยเสียงตะนัน อะไรล่ะ ไปไหนแล้วไปไหนแล้วจะหนีทำไมแล้ว
อะไรนะ
ตบจริง
ตบจริง
ตบจริง ก็จูบจริงก็ตบจริงไม่แปลก
เฮ้ยนี่นี่มึงเขินหน้าแดงเลย
เอาเถิด ตบอีกสักครั้งให้คนดูเขาเห็นภาพมันยังไม่ชัด
ยังไม่ชัดอีกเหรอ
เรือนาดลั่ว
อ่ะ เอาอีกสักเที่ยวหนึ่ง
สู้ๆค่ะลำพึงสู้ๆอ้า
ท้าทาย โอ้ยตบสองข้างเลย เอาเอาไม่ยอมเว้ยสู้เว้ย โอ้โห ชิบหายแล้วพรุ่งนี้ขึ้นข่าวหน้าหนึ่งแน่ เคลียร์ดราม่าเลยพวกเราเว้ย ไม่รู้จะโดนอะไรมั่งมึงกับกูนะ
มาขนาดนี้แล้วมึงไปให้สุดเลย เอาเถิด เก่งนักเก่งนะ ข้าก็ลูกผู้ชายเธอก็ลูกผู้หญิงใช่มันอาจดูที่ฉันข่มเหงเธอ แต่เธอตบเอาตบเอามันจูบได้ไหมล่ะทำอะไรได้มั่งนอกจากจูบเอางี้ เธอตบแรงแค่ไหนใส่มาให้เต็มแม็กเลย
อ่ะมันพูดเองนะ
ฉันจะมอบสิ่งนี้ให้กับเธอเชิญรั่ว
อาทีบทำไมละตบก็พอ
ถีบใช่ไหม
เอาแล้วถอดข้อมือแล้วมึงเอ้ย
ช่วยด้วย
โอ้ย